สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำตัวเกมลื่น Roblox นะครับ ก็ตัวเกมลื่นก็ทำไม่ยากนะครับ ก็มี2แอปนี้เลยนะครับ แอปสีเขียวแล้วก็แอปAPK Editor นะครับ อันดับแรกนะครับให้เรานะครับไปติดตั้ง APK ของ Roblox ก่อนนะครับ ก็ลองเข้าไปใน Google Chrome หรือว่า Google ก็ได้นะครับ เขียนว่า Roblox APK ก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปในดาวน์โหลดลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ แต่ขอให้โหลดได้ก็พอนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ให้เรากดดาวน์โหลดไปนะครับแล้วหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ พอเราโหลดไปแล้วนะครับ ก็ให้เรารอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ก็ให้เราเข้าไปแอปสีเขียวได้เลย แต่ว่ายังโหลดไม่เสร็จนะครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็สามารถเข้าไปในแอปสีเขียวได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ก็เราออกมานะครับ แล้วก็เข้าไปในแอปสีเขียวได้เลยนะครับ พอเราเข้ามาให้กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มากดตรง Roblox APK เฮ้ย กดเข้าไปที่ Roblox นะครับ กดเลยนะ อย่ากดค้างนะ กด View เอาอันที่2นะครับ กด Asset อันแรกสุด มี1.com กด Copy นะครับ กดตรงเมน1นะครับ แล้วก็กด View ไปนะครับ กด Android Texture Android Texture นะครับ ก็ลบให้หมดเลยนะครับ เหลือแค่2อันนะครับ และหลังจากนั้นก็ให้เรามาที่ Shader นะครับ ก็ลบไปให้หมดเลยนะครับ ลบ2อันนะ อย่าลบเยอะ เดี๋ยวเล่นไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Texture อันที่2นะครับ แล้วก็มาลบแค่เงาพอ <coughs> โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้ว ให้เราเข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับ แล้วกดวิวตรง Roblox APK ครั้งหนึ่งครับ กด Access ได้ แล้วกดลบตรงเมนหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไร เสร็จแล้วกดตรงบวกตรงนี้ กดอันบน อันบนนี่ กดดาวน์โหลด กดเมนหนึ่ง แล้วก็กดลงมาได้เลยนะครับ นี่นะครับก็กดเข้าไปที่ APK Editor นะครับ กด select and file มาดาวน์โหลด มาที่ APK Roblox ตั้งชื่อไหมไม่ต้องหรอก ให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ เปลี่ยนเป็น19ตรงนี้ด้วยนะครับ install location internal รออย่างเดียวนะครับผมก็ถ้าเราไม่รอมันก็ไม่เสร็จนะครับนะรออย่างเดียวเลยนะครับโอเคเมื่อเรารอเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดติดตั้งได้เลยนะครับแต่ว่าผมมีตัวเกมแล้วไงผมก็เลยติดตั้งไม่ได้เพราะผมใช้ตัวเกมอยู่นะครับก็กดติดตั้งไปนะครับ install อ่ะแล้วก็กดตรงสีเขียวของผมของทุกคนก็มีคำว่าติดตั้งก็กดไปได้เลยนะครับก็กดเข้าเกมเล่นได้เลยนะครับ